ในรังผึ้งเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีผึ้งน้อยตัวหนึ่งชื่อบัซซี่ เขาเป็นผึ้งที่ฉลาดแต่ขี้เกียจมาก ขณะที่เพื่อนๆ ออกไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ตั้งแต่เช้าตรู่ บัซซี่กลับนอนแอ้งแม้งในรัง
ทำไมต้องเหนื่อยแบบนี้ล่ะ
บัซซี่พึมพำ
ต้องมีวิธีที่ง่ายกว่านี้แน่ๆ
วันหนึ่ง บัซซี่ได้ยินตำนานเก่าแก่จากยายผึ้งเกี่ยวกับ ลูกบอลเวทมนต์ที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก ลูกบอลนี้สามารถทำให้น้ำหวานเพิ่มขึ้นได้ โดยไม่ต้องทำงาน
ถ้าฉันได้ลูกบอลนั้นมา ก็จะไม่ต้องทำงานหนักแบบเพื่อนๆอีกต่อไป
บัซซี่คิดอย่างตื่นเต้น โดยที่ไม่บอกใคร บัซซี่แอบออกจากรังตอนเช้าตรู่ เขาบินไปยังป่าลึกที่ไม่เคยไปมาก่อน ป่าแห่งนี้มืดมิดและเงียบสงัด หลังจากบินไปสักพัก บัซซี่พบกับดอกไม้วิเศษที่มีใบหน้าและเสียงที่อ่อนโยน
ทำอะไรที่นี่ ผึ้งน้อย
ดอกไม้วิเศษถาม
ฉันมาหาลูกบอลเวทมนต์ ฉันไม่อยากทำงานหนักแบบเพื่อนๆ
บัซซี่ตอบอย่างตรงไปตรงมา ดอกไม้วิเศษส่ายหัวช้าๆ
ลูกบอลเวทมนต์มีจริง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิด เจ้าต้องผ่านการทดสอบสามข้อก่อน
ดอกไม้วิเศษบอก
การทดสอบแรก เจ้าต้องเก็บละอองเกสรจากดอกไม้หนึ่งร้อยดอกโดยไม่หยุดพัก
บัซซี่เริ่มเก็บละอองเกสรอย่างขยันขันแข็ง แต่หลังจากเก็บไปแค่ ยี่สิบ ดอก เขาก็เริ่มเหนื่อย
เอาละแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ไม่ได้ เจ้าต้องทำให้ครบหนึ่งร้อยดอก
บัซซี่ทำหน้าบึ้ง แต่ก็ต้องทำต่อไป เขาค่อยๆเรียนรู้ว่าการทำงานอย่างสม่ำเสมอทำให้เขาเก็บละอองเกสรได้มากขึ้น เมื่อเก็บครบ หนึ่งร้อย ดอก บัซซี่รู้สึกภูมิใจมาก
การทดสอบที่สอง เจ้าต้องแบ่งน้ำหวานที่เก็บมาได้ให้กับสัตว์ที่หิวโหยในป่า แต่นี่คือน้ำหวานที่ฉันเก็บมาเองนะ ทำไมต้องแบ่งให้คนอื่น เพราะความสุขที่แท้จริงคือการแบ่งปัน
ระหว่างทางกลับ บัซซี่พบกับผีเสื้อตัวเล็กที่ป่วย เจ้าหนอนที่หิวโหย และนกน้อยที่เหนื่อยล้า ครั้งแรกที่บัซซี่แบ่งน้ำหวานให้ผีเสื้อ เขารู้สึกอบอุ่นใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เมื่อเห็นผีเสื้อหายป่วย ใบหน้าของบัซซี่ก็ยิ้มแย้ม
ว้าว ความรู้สึกดีจัง การทดสอบสุดท้าย เจ้าต้องช่วยฝูงมดสร้างสะพานข้ามลำธาร
บัซซี่มองดูฝูงมดเล็กๆ ที่กำลังลำบาก
แต่ฉันเป็นผึ้งจะช่วยได้ยังไง
ดอกไม้วิเศษยิ้มและบอก
ลองคิดดูสิ
บัซซี่ใช้ปีกแข็งแรงของตัวเอง ช่วยขนใบไม้ใหญ่ๆ และใช้ความรู้เรื่องการบิน ช่วยวางแผนสร้างสะพาน เมื่อทำงานร่วมกับฝูงมด เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีม เมื่อผ่านการทดสอบครบทั้ง สาม ข้อ ดอกไม้วิเศษยิ้ม และชี้ไปที่หัวใจของบัซซี่
ลูกบอลเวทมนต์อยู่ในนี้ไง ในนี้ ในหัวใจฉันเหรอ ใช่ ลูกบอลเวทมนต์ที่แท้จริง คือความสุขที่ได้จากการทำงานด้วยตัวเอง การแบ่งปัน และการทำงานร่วมกับผู้อื่น สิ่งเหล่านี้จะทำให้เจ้าได้น้ำหวานที่หวานกว่าน้ำหวานธรรมดา
เมื่อบัซซี่กลับถึงรัง เขาพบว่าเพื่อนๆกำลังเหนื่อยล้าจากการทำงาน แต่แทนที่จะไปพักผ่อน บัซซี่กลับออกไปช่วยเก็บน้ำหวาน แม็กซ์เพื่อนรักถาม บัซซี่ ทำไมถึงทำงานหนักขนาดนี้ บัซซี่ตอบพร้อมยิ้มสดใส
ฉันได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมาจากการทำงานร่วมกับเพื่อนๆ
จากวันนั้น บัซซี่กลายเป็นผึ้งที่ขยันที่สุดในรัง และที่สำคัญที่สุด เขามีความสุขมากกว่าเดิม